เมื่อวานนี้รัฐมนตรีแรงงานคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ ไปเป็นประธานเปิดงานวันแรงงานแห่งชาติแล้วแจ้งข่าวดีก็คือ เปิดทางเข้าถึงทุนอาชีพดอกเบี้ยต่ำวงเงินแสนสองหมื่นล้าน คืออันเนี้ยทำได้เลยไง
อืม
เป็นสิ่งที่ทำได้เลย ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยต้องไตรภาคี
ค่ะ
นายจ้างก็ต้องโอเคด้วย
ค่ะ
นะแต่ อันเนี้ยรัฐบาลทำได้เอง
อืม
ก็จะมีธนาคารของรัฐมาร่วมสนับสนุน
ค่ะ
แสนสองหมื่นล้านเนี่ยก็คือจะเป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ
อืม
ให้กลุ่มลูกจ้าง แสนล้าน แล้วไม่ใช่ให้เปล่าให้เพื่อเป็นทุนชีวิตในการตั้งต้นอาชีพหรือทำอาชีพเสริม
ค่ะ
นะต้องมีโปรเจกต์ที่จะเอาไปทำอะไรด้วย
เออ ไปนำเสนอ
นะ แต่จะได้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำวงเงินแสนล้านบาทไม่ใช่น้อยนะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็อีก สองหมื่น ล้านก็คือให้ผู้ประกอบการ โดยมีเงื่อนไขว่าต้องรักษาการจ้างงาน
อืม
ต้องไม่เลิกจ้างคน
ค่ะ
นะจึงจะได้สินเชื่อนี้ สองหมื่น ล้าน
ค่ะ
อันนี้คือข่าวดีเมื่อวานนี้ ที่รัฐบาลทำได้เอง
ค่ะ
ไม่ต้องไปรอไตรภาคี
เออ
แล้วก็ไม่กระทบกับเอกชนด้วย
ค่ะ
แล้วช่วยเอกชนด้วย
อืม
อันนี้ถือว่าวินวิน นะแต่หลักการก็คือ จะทำให้คนเข้าถึงได้อย่างไรแล้วจะดูแลยังไงเพื่อให้หนี้เสียมันน้อยที่สุด
อืม
อันนี้คือสิ่งสำคัญที่ต้องตามต่อ เพราะจะเห็นได้ว่าตอนนี้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องหลักเลย
ค่ะ
สำหรับลูกจ้าง สินเชื่อนี่สำหรับผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมเท่านั้นนะฮะ
ค่ะค่ะ
นอกระบบประกันสังคมเนี่ยจะไม่ได้
อ๋อ
แล้วทีนี้กลุ่มอื่นๆแล้วทีนี้เกษตรกรใช่ไหม
อืม
ซึ่งไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม
ค่ะ
รวมไปถึงรายได้ก็เคลื่อนไหวตามราคาสินค้าเกษตร